คืนหนึ่งในกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเสียงเพลงคาราโอเกะยังคงดังคลออยู่ท่ามกลางแสงไฟนีออน แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าคืนนั้นจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคดีดังประเทศไทยที่สั่นสะเทือนทั้งสังคม เธอชื่อมิ้นสาวคาราโอเกะวัย 23 ปีรอยยิ้มของเธอทำให้ลูกค้าหลายคนหลงใหล แต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะนั้นเธอ กำลังเก็บงำความลับบางอย่างไว้ในโทรศัพท์เครื่องเล็กๆที่ไม่เคยห่างตัว คืนเกิดเหตุมิ้นรับงานโต๊ะ VIP ของชายคนหนึ่งที่ใช้ชื่อปลอมว่า คุณธนา เขาแต่งตัวภูมิฐานกลิ่นน้ำหอมแพงลอยคลุ้ง และสายตาที่เย็นชาอย่างน่าประหลาด เพื่อนร่วมงานเล่าว่ามิ้นดูเงียบผิดปกติเธอ พยายามส่งข้อความหาบางคนตลอดเวลาราวกับกำลังขอความช่วยเหลือ เวลา 2:00 มิ้นหายตัวไป2 วันต่อมาชาวบ้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาพบกระเป๋าผู้หญิงลอยติดตอไม้ ภายในมีบัตรประชาชน และโทรศัพท์ที่หน้าจอแตกละเอียด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกคือร่างหญิงสาวที่ถูกถ่วงด้วยก้อนปูนซีเมนต์ถูกพบอยู่ไม่ไกลจากจุดนั้น ข่าวฆาตกรรมอำพรางศพสาวคาราโอเกะทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นพาดหัวทุกสำนักสังคม ตั้งคำถามใครคือคุณธนา และทำไมต้องโหดเหี้ยมขนาดนี้ ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบภาพชายคนหนึ่งพามิ้นขึ้นรถสีดำทะเบียนปลอมก่อนรถคันนั้น จะมุ่งหน้าไปยังโกดังร้างใกล้แม่น้ำ แต่เมื่อเข้าตรวจค้นกลับไม่พบร่องรอยการต่อสู้มีเพียงคราบเลือดเล็กน้อย และเสื้อคลุมผู้ชายที่มีกลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับที่เพื่อนมิ้นจำได้ ในโทรศัพท์ของมิ้นแม้จะแตกเสียหายแต่เจ้าหน้าที่กู้ข้อมูลบางส่วนได้มีคลิปเสียงสั้นๆเพียง 18 วินาทีเสียงผู้ชายพูดว่า เธอไม่ควรรู้เรื่องนี้ ก่อนจะได้ยินเสียงของหนักกระแทกพื้น และเสียงมิ้นร้องเบาๆแล้วคลิปก็ตัดไป ขณะที่การสืบสวนกำลังเข้มข้นชายคนหนึ่งปรากฏตัวที่โรงพักเขาอ้างว่าตัวเองคือธนา และมามอบตัวแต่สิ่งที่ทำให้ทั้งโรงพักเงียบงันคือชื่อจริงของเขาตรงกับชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อ 3 ปีก่อน แฟ้มคดีเก่าระบุชัดเจนว่าชายคนนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุมีใบมรณบัตรครบถ้วนครอบครัวยืนยันการฌาปนกิจแล้วคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าหน้าที่คือใคร ยิ่งไปกว่านั้นลายนิ้วมือของเขาตรงกับข้อมูลในระบบทุกประการเหมือนกับว่าคนตายกลับมามีชีวิตอีกครั้ง สื่อพาดหัวทันทีปริศนาชายผู้ตายแล้วฟื้น บางคนเชื่อว่าเป็นการสวมรอยบางคนเชื่อว่ามีขบวนการปลอมแปลงเอกสาร แต่บางคนเริ่มกระซิบถึงเรื่องเหนือธรรมชาติ ชายที่อ้างว่าเป็นธนาให้การสั้นๆว่า เขาไม่เคยรู้จักมิน และคืนเกิดเหตุเขาอยู่คนเดียวที่คอนโด แต่กล้องวงจรปิดในคอนโดกลับถูกลบไฟล์ช่วงเวลานั้นไปทั้งหมด ขณะเดียวกันแม่ของมิ้นเปิดเผยกับนักข่าวว่าลูกสาวเคยพูดถึงความลับใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับคนมีอำนาจ และบอกว่าถ้าเธอหายไปให้เปิดกล่องสีแดงใต้เตียง เมื่อเจ้าหน้าที่ไปค้นห้องของมิ้นพวกเขาพบกล่องสีแดงจริงๆ ข้างในมีแฟลชไดรฟ์1อัน และรูปถ่ายหลายใบเป็นภาพมิ้นถ่ายคู่กับชายหลายคนในสถานที่หรูหราหนึ่งในนั้น คือชายที่ตายไปแล้ว3 ปี แต่ในรูปถ่ายภาพวันที่ถูกประทับไว้คือเดือนก่อนหน้า และในแฟลชไดรฟ์นั้นมีไฟล์วิดีโอชื่อว่า ถ้าฉันไม่อยู่ เมื่อเปิดดูภาพที่ปรากฏทำให้ทีมสืบสวนถึงกับหน้าซีด เพราะในคลิปมิ้นพูดถึงเครือข่ายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินการจัดฉากอุบัติเหตุ และชื่อของคนที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะพัวพัน เสียงเคาะประตูห้องสืบสวนดังขึ้นกระทันหันเจ้าหน้าที่คนหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาพร้อมรายงานด่วนมีพยานใหม่ปรากฏตัวเขาอ้างว่าเห็นชายคนเดียวกันนี้ ยืนอยู่ริมแม่น้ำในคืนที่มิ้นถูกฆ่า และที่น่าขนลุกคือเขาเห็นชายคนนั้นพูดกับใครบางคนที่มองไม่เห็นก่อนจะผลักบางอย่างลงน้ำแต่คำให้การยังไม่จบเพราะพยานคนนั้นบอกอีกว่า ตอนเขาหันกลับไปมองอีกครั้งชายคนนั้นหายตัวไปเหมือนละลายกับความมืด และทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ลอยมากับสายลมเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา และในขณะเดียวกันโทรศัพท์ของหัวหน้าชุดสืบสวนก็สั่นขึ้นมีข้อความจากหมายเลขปริศนาส่งมาเพียงประโยคเดียวว่า คนที่ตายไปแล้วไม่ได้ตายจริงเสมอไป หัวหน้าชุดสืบสวนมองหน้าจอมือถือด้วยสีหน้าเคร่งเครียดหมายเลขที่ส่งข้อความมานั้นไม่ปรากฏในระบบเครือข่ายทั่วไปราวกับถูกส่งผ่านแอปพลิเคชันลับบางอย่างข้อความสั้นๆ แต่ชวนให้ขนลุกคนที่ตายไปแล้วไม่ได้ตายจริงเสมอไป ไม่กี่นาทีต่อมาไฟในห้องสืบสวนดับวูบลงทั้งชั้นอาคารทั้งตึกมืดสนิทเสียงเครื่องสำรองไฟเริ่มทำงานแต่คอมพิวเตอร์ที่เปิดไฟล์วิดีโอ ถ้าฉันไม่อยู่กลับขึ้นหน้าจอ error และไฟล์หายไปต่อหน้าต่อตาเหมือนมีใครบางคนเข้าควบคุมระบบจากระยะไกล ฝ่ายเทคนิคตรวจสอบพบว่ามีการแฮ็กเข้ามาจาก IP ที่ซ่อนต้นทาง และที่น่าตกใจกว่านั้นสัญญาณถูกส่งมาจากบริเวณใกล้แม่น้ำเจ้าพระยา ห่างจากจุดพบศพไม่ถึง 1 กิโลเมตร ในเวลาเดียวกันชายที่อ้างว่าเป็นธนาถูกควบคุมตัวสอบปากคำอย่างเข้มข้น เขานั่งนิ่งไม่แสดงอารมณ์ใดๆแม้ถูกกดดันด้วยหลักฐานรูปถ่าย และข้อมูลลายนิ้วมือเขาเพียงยิ้มมุมปากเล็กน้อยแล้วพูดว่า พวกคุณกำลังมองผิดคน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องสอบสวนเย็นเฉียบ ขณะทีมสืบสวนกำลังสับสนรายงานชันสูตรศพของมิ้นก็ถูกส่งมาผลชันสูตรระบุว่าสาเหตุการตายคือการจมน้ำ แต่มีร่องรอยบาดแผลที่ศีรษะก่อนเสียชีวิต ซึ่งสอดคล้องกับเสียงกระแทกในคลิปเสียง 18 วินาที อย่างไรก็ตามมีรายละเอียดหนึ่งที่ทำให้แพทย์นิติเวชขมวดคิ้ว ในปอดของมิ้นพบเศษตะกอนชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่โคลนแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เป็นตะกอนจากแหล่งน้ำปิดเช่นบ่อเก็บน้ำหรือถังขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่ามิ้นอาจไม่ได้ถูกผลักลงแม่น้ำทันทีหลังถูกทำร้าย ในคืนถัดมาเจ้าหน้าที่แอบติดตามสัญญาณมือถือ ที่เชื่อมโยงกับการแฮ็กจนพบโกดังเก่าแห่งหนึ่งใกล้ท่าเรือ เมื่อบุกเข้าไปภายในมืดสนิทมีกลิ่นอับชื้น และเสียงน้ำหยดเป็นจังหวะ กลางโกดังมีถังเก็บน้ำขนาดใหญ่หลายใบบางใบมีรอยคราบเลือดจางๆ และเชือกไนล่อนที่เปียกหมาดเจ้าหน้าที่คนหนึ่งส่องไฟฉายไปยังผนังด้านหลัง และพบข้อความเขียนด้วยสีแดงว่า ความจริงจมไม่ลง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมุมมืดทุกคนชะงักเสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่องไม่หยุด เมื่อเข้าไปใกล้พบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวางอยู่บนพื้นหน้าจอขึ้นชื่อผู้โทรว่ามิน แต่ซิมการ์ดในเครื่องเป็นซิมที่ลงทะเบียนด้วยชื่อของชายที่ตายไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อน หัวหน้าชุดสืบสวนรับสายปลายสายไม่มีเสียงพูดมีเพียงเสียงลมหายใจช้าๆ และเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆคล้ายอยู่ใกล้แหล่งน้ำก่อนสายจะตัดไปเอง วันรุ่งขึ้นสื่อเริ่มขุดคุ้ยประวัติชายที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุ เมื่อ3 ปีก่อนพบว่า เขาเคยทำงานในบริษัทก่อสร้างใหญ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเพิ่งถูกร้องเรียนเรื่องการฟอกเงินผ่านโครงการรัฐ ชื่อของผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งเริ่มถูกพูดถึงเงียบๆในวงในแต่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยอย่างเป็นทางการ และแล้วเรื่องราวก็พลิกผันอีกครั้งเมื่อมีภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือในคืนเกิดเหตุถูกส่งเข้ามาแบบไม่ระบุผู้ส่งภาพแสดงให้เห็นชายคล้ายธนายืนคุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง แต่เมื่อซูมภาพเข้าไปใบหน้าของหญิงสาวนั้น ไม่ใช่มิน เธอมีใบหน้าคล้ายกันราวกับเป็นฝาแฝด แต่จากข้อมูลทะเบียนราษฎร์มินเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่น้อง ทีมสืบสวนเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าอาจมีตัวแทน หรือคนที่ถูกใช้เป็นเหยื่อล่อในแผนการบางอย่างที่ซับซ้อนเกินกว่าจะจินตนาการ ในขณะเดียวกันชายที่อ้างว่า เป็นธนาเริ่มมีอาการแปลกประหลาด เขาบอกว่าฝันเห็นน้ำทุกคืน และได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขาจากใต้ผิวน้ำ เขาพูดซ้ำๆว่า เธอยังไม่ให้อภัย คำพูดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่บางคนเริ่มหวั่นไหว เพราะในคืนก่อนหน้ากล้องวงจรปิดในห้องควบคุมตัวจับภาพบางอย่างได้ ภาพชายคนนั้นลุกขึ้นยืนกลางดึกทั้งที่มือถูกใส่กุญแจมือแล้ว หันไปมองมุมห้องราวกับมีใครยืนอยู่ตรงนั้น ก่อนที่ภาพจะสัญญาณขาดหายไปชั่วคราว 13 วินาที และในช่วง 13 วินาทีนั้นไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องควบคุมตัว เช้าวันต่อมาเจ้าหน้าที่เวรยามยืนยันตรงกันว่า ไม่มีใครเข้าออกห้องควบคุมตัวในช่วงที่กล้องดับ 13 วินาที ประตูยังล็อกจากด้านนอกกุญแจอยู่กับหัวหน้าชุดสืบสวนเพียงคนเดียว แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ กุญแจมือของชายที่อ้างว่าเป็นธนาหลุดออกจากข้อมือเขาอย่างสมบูรณ์ทั้งที่ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ บนผนังด้านหลังที่เมื่อคืนยังว่างเปล่าปรากฏคราบน้ำเป็นรูปคล้ายลายนิ้วมือหลายสิบรอยเหมือนมีใครบางคนที่เปียกชุ่มพยายามปีนขึ้นมาจากพื้น ชายคนนั้นนั่งนิ่งอยู่มุมห้องดวงตาแดงก่ำเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนเขาพูดเสียงแผ่วว่า เธอมาแล้ว เธอบอกว่าความจริงอยู่ใต้สะพาน คำว่าสะพานทำให้ทีมสืบสวนรีบตรวจสอบข้อมูลทันทีใต้สะพานใกล้จุดพบศพมีเพียงท่าเรือร้าง และทางลงเล็กๆที่แทบไม่มีใครใช้ เมื่อเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ในช่วงน้ำลดพวกเขาพบสิ่งผิดปกติใต้โครงสร้างสะพานเสาเข็มหนึ่งต้นมีรอยขูดขีดเหมือนเคยมีวัตถุหนักถูกผูกไว้ และไม่ไกลกันมีถุงพลาสติกสีดำติดอยู่กับเศษเหล็ก ภายในถุงคือเสื้อผ้าผู้หญิงชุดหนึ่งเปื้อนคราบเลือดและโคลนแต่ไซส์และยี่ห้อไม่ตรงกับของมิ้น ขณะเดียวกัน ผลตรวจ DNA จากเส้นผมที่พบในโกดังถูกส่งกลับมาผลลัพธ์ทำให้ทุกคนช็อกเพราะ DNA นั้นตรงกับศพของชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน นั่นหมายความว่าชายคนนั้นอาจไม่ได้ตายจริงในตอนนั้น หรือศพที่ถูกเผาไปไม่ใช่เขา แฟ้มคดีอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อนถูกนำมาเปิดอีกครั้งรายละเอียดบางอย่างที่เคยถูกมองข้ามเริ่มชัดเจนรถที่ชนจนไฟลุกไหม้เสียหายหนักจนไม่สามารถยืนยันใบหน้าได้ต้องใช้เอกสารส่วนตัว และ DNA จากแปรงสีฟันในบ้านมายืนยันตัวตนแต่แปรงสีฟันนั้นเก็บมาจากบ้านที่ภรรยาเป็นคนส่งมอบให้ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่ไปสอบถามภรรยาของชายผู้ตายเธอกลับหายตัวไปบ้านถูกขายต่อให้ผู้อื่นเมื่อ2 เดือนก่อนเพื่อนบ้านเล่าว่าเธอเก็บของออกจากบ้านกลางดึก โดยไม่มีใครรู้ปลายทาง และในวันเดียวกันนั้นเองมีรายงานจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งว่า มีชายบาดเจ็บจากการจมน้ำเข้ารับการรักษา เมื่อ3 ปีก่อนใบหน้าถูกทำศัลยกรรมบางส่วนเนื่องจากอุบัติเหตุแต่ชื่อผู้ป่วยในทะเบียนคือธนาเช่นกันเหมือนมีใครบางคนจงใจสร้างการตายขึ้นมาขณะสืบลึกลงไปในเส้นทางการเงินของบริษัทก่อสร้างพบเงินจำนวนมหาศาลถูกโอนผ่านบัญชี ชื่อหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งชื่อจริงไม่ใช่มิ้นแต่เป็นชื่อเดียวกับหญิงปริศนาในภาพกล้องวงจรปิดและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือบัญชีนั้นถูกปิดไปเมื่อสัปดาห์ก่อนหลังข่าวการพบศพแพร่ออกไปคืนนั้นเองหัวหน้าชุดสืบสวนได้รับพัสดุไม่มีผู้ส่งภายในมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง และกระดาษแผ่นเล็กเขียนด้วยลายมือผู้หญิงว่าเขาไม่ได้ฆ่าฉันคนเดียวเมื่อเปิดโทรศัพท์พบคลิปวิดีโอสั้นอีกไฟล์ภาพสั่นไหวเหมือนแอบถ่ายในคลิปเห็นชายคล้ายธนากำลังคุยกับชายอีกคนในชุดสูทหรูเสียงพูดไม่ชัดเจนแต่มีประโยคหนึ่งที่ฟังออกชัดถ้าเธอปริปากทุกอย่างพังหมดทันใดนั้นคลิปหยุดค้างที่ใบหน้าของชายชุดสูทก่อนที่ภาพจะซูมเข้าไปใกล้และทุกคนในห้องประชุมก็จำได้ว่าใบหน้านั้นคือผู้บริหารระดับสูงที่เพิ่งให้สัมภาษณ์ในข่าวเมื่อเช้าแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตในขณะเดียวกันชายที่ถูกควบคุมตัวเริ่มหัวเราะเบาๆโดยไม่มีเหตุผลเขาเงยหน้าขึ้นมองกล้องวงจรปิดในห้องขังและพูดชัดถ้อยชัดคำว่าพวกเขากำลังดูอยู่ทันใดนั้นจอมอนิเตอร์ในห้องควบคุมก็ขึ้นสัญญาณรบกวนอีกครั้งภาพทุกกล้องในสถานีตำรวจดับพร้อมกันเสียงไซเรนเตือนภัยดังลั่นระบบไฟสำรองเริ่มทำงานแต่เมื่อภาพกลับมาห้องควบคุมตัวว่างเปล่ากุญแจมือยังวางอยู่บนพื้นเปียกชื้นมีหยดน้ำไหลเป็นทางยาวออกไปจนถึงหน้าประตูที่ยังล็อกแน่นหนาและบนพื้นปูนหน้าห้องขังมีรอยเท้าเปียกน้ำขนาดเล็กคล้ายรอยเท้าของผู้หญิงเดินสวนทางออกไปยังโถงทางเดินที่มืดสนิทเจ้าหน้าที่รีบกระจายกำลังค้นหาทั่วทั้งสถานีแต่ไม่พบตัวชายที่หายไปแม้ แต่ร่องรอยเดียวประตูทุกบานยังล็อกจากด้านในไม่มีการงัดแงะระบบสแกนลายนิ้วมือไม่พบการเปิดออกรอยเท้าเปียกน้ำนั้นลากยาวไปจนถึงบันไดหนีไฟก่อนจะหยุดกระทันหันที่ชั้นล่างเหมือนคนที่เดินอยู่ระเหยหายไปกลางอากาศกล้องวงจรปิดบริเวณบันไดจับภาพได้เพียงเงาดำเลือนรางผ่านไปในเสี้ยววินาทีจากนั้นจอภาพก็กระตุกและขึ้นเวลา 3:13 น.ซ้ำไปมาเหมือนถูกค้างอยู่ในช่วงเวลาเดียวเวลา 3:13 น.คือเวลาที่ระบุในใบมรณบัตรของชายที่เสียชีวิตเมื่อ3 ปีก่อนเรื่องเริ่มซับซ้อนยิ่งขึ้นเมื่อทีมเทคนิคตรวจพบว่าไฟวิดีโอ ถ้าฉันไม่อยู่ที่เคยถูกลบไปกลับมาอยู่ในระบบอีกครั้งแต่ถูกตั้งเวลาแก้ไขล่าสุด 3:13 น.ของคืนที่ชายคนนั้นหายตัวไป เมื่อเปิดไฟล์ดูอีกครั้งคราวนี้คลิปยาวกว่าเดิมมิ้นในวิดีโอมีสีหน้าหวาดกลัวเธอพูดเสียงสั่นว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้แปลว่า ฉันอาจไม่รอดพวกเขาใช้คนที่ตายแล้ว เป็นเงาบังหน้าทุกอย่างเริ่มจากอุบัติเหตุคืนนั้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุเธอหยุดหายใจลึกก่อนพูดชื่อสะพานแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากจุดพบศพไปทางเหนือหลายกิโลเมตร และบอกว่าใต้สะพานนั้นมีของจริงที่จะเปิดโปงทุกอย่างทีมสืบสวนรีบลงพื้นที่อีกครั้งใต้สะพานแห่งนั้นเป็นพื้นที่รกชื้นมีบ้านร้างหลังเล็กซ่อนอยู่หลังพงหญ้าภายในบ้านมีกลิ่นอับและคราบน้ำบนพื้นไม้เหมือนเคยมีน้ำท่วม กลางห้องมีโต๊ะเหล็กเก่าๆบนโต๊ะวางแฟ้มเอกสารกันน้ำหนึ่งชุดด้านในคือสัญญาโครงการรัฐหลายฉบับพร้อมลายเซ็นของผู้บริหารระดับสูงคนเดิม และเอกสารประกันชีวิตวงเงินมหาศาลในชื่อชายที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ที่ทำให้ทุกคนเงียบงันคือภาพถ่ายใบหนึ่งในแฟ้มเป็นภาพมิ้นยืนอยู่หน้าบ้านร้างหลังนี้คู่กับชายที่อ้างว่า เป็นธนาทั้งสองดูเหมือนกำลังถกเถียงกันสีหน้าตึงเครียดด้านหลังภาพมีเงาของใครอีกคนสะท้อนในกระจกหน้าต่าง เงานั้นสวมสูททันใดนั้นโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสั่นอีกครั้งข้อความใหม่จากหมายเลขเดิมส่งเข้ามาคุณกำลังใกล้ความจริงเกินไปพร้อมพิกัด GPS ที่ชี้ไปยังจุดกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อเรือตำรวจออกไปยังพิกัดนั้นสิ่งที่พบทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจใต้น้ำมีโครงเหล็กคล้ายกรงขนาดใหญ่จมอยู่และภายในกรงนั้นมีวัตถุบางอย่างที่ห่อด้วยผ้าใบ นักประดาน้ำลงไปตรวจสอบอย่างระมัดระวังเมื่อผ้าใบถูกเปิดออกปรากฏโครงกระดูกมนุษย์หนึ่งร่างสภาพอยู่มานานหลายปี และที่ข้อมือยังมีนาฬิกาเรือนหนึ่งซึ่งหยุดเดินที่เวลา 3:13 น.ผลตรวจเบื้องต้นบ่งชี้ว่าโครงกระดูกนั้นอาจเป็นของชายที่ตายจากอุบัติเหตุ เมื่อ3 ปีก่อนถ้าเช่นนั้นคนที่ปรากฏตัวมามอบตัวถูกควบคุมตัว และหายไปจากห้องขังคือใครกันแน่และในขณะที่ทีมสืบสวนกำลังนำโครงกระดูกขึ้นจากน้ำท้องฟ้าเหนือแม่น้ำเริ่มมืดครึ้มทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาฝนตกเสียงฟ้าร้องดังขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยวิทยุสื่อสารบนเรือเกิดเสียงแทรกซ้อนก่อนจะมีเสียงผู้หญิงแผ่วเบาแทรกเข้ามาในคลื่นเดียวกันเขายังไม่ใช่ตัวจริงเสียงนั้นชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยินก่อนสัญญาณจะเงียบไป และในเวลาเดียวกันข่าวด่วนถูกส่งเข้ามายังเรือตำรวจพบศพชายคนหนึ่งลอยขึ้นมาใหม่ห่างจากจุดเดิมไม่ถึง500 เมตรใบหน้าถูกทำลายจนจำแทบไม่ได้แต่ในกระเป๋าเสื้อสูทมีบัตรประชาชนชื่อธนาอีกใบหนึ่งเหมือนมีธนามากกว่าหนึ่งคน และเมื่อเรือนำศพเข้าฝั่งฝนก็เริ่มเทลงมาอย่างหนักเม็ดฝนกระทบผิวน้ำจนมองไม่เห็นพื้นผิวแม่น้ำท่ามกลางสายฝนมีใครบางคนยืนมองจากบนสะพานเงาร่างในชุดสูทหันหลังให้แสงไฟถนนก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูแล้วพูดเพียงประโยคเดียวว่าขั้นต่อไปเริ่มได้เสียงฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุดขณะที่ศพชายปริศนาถูกนำขึ้นฝั่งผลชันสูตรเร่งด่วนยิ่งทำให้คดีพลิกผันเพราะ DNA ของศพใหม่ ตรงกับโครงกระดูกในกรงเหล็กใต้น้ำเป็นไปไม่ได้ที่คนคนเดียวจะมีศพสองร่าง ในขณะเดียวกันทีมเทคนิคสามารถกู้ข้อมูลลึกจากแฟลชไดรฟ์ของมิ้นได้อีกชั้นหนึ่ง เป็นโฟลเดอร์ซ่อนที่ถูกเข้ารหัสเมื่อถอดรหัสสำเร็จภาพวิดีโอหลายสิบคลิปก็ปรากฏขึ้น ทุกคลิปบันทึกการสนทนาระหว่างชายในชุดสูทผู้บริหารระดับสูงกับชายที่หน้าตาเหมือนธนา แต่ในบางคลิปใบหน้าของชายคนนั้นแตกต่างกันเล็กน้อยราวกับเป็นคนละคนที่ถูกศัลยกรรมให้คล้ายกัน โครงการฟอกเงินไม่ได้ใช้แค่เอกสารปลอม แต่ใช้ตัวตายตัวแทน สร้างคนที่มีตัวตนซ้อนกันหลายชั้นหากคนหนึ่งถูกเปิดโปงก็มีอีกคนสวมบทบาทแทนทันที และอุบัติเหตุเมื่อ3 ปีก่อนคือการกำจัดธนาตัวจริง เพื่อเปิดทางให้เงาคนใหม่เข้ามารับบทบาท มิ้นบังเอิญค้นพบความลับนี้จากลูกค้าระดับ VIP และเธอเริ่มเก็บหลักฐานอย่างเงียบๆ แต่เธอไม่รู้เลยว่ามีคนเฝ้ามองเธออยู่ตลอดเวลา หลักฐานทั้งหมดถูกส่งต่อให้สื่อมวลชนพร้อมกันในเช้าวันรุ่งขึ้นชื่อของผู้บริหารระดับสูงถูกเปิดโปงหลักฐานการฟอกเงินการจัดฉากอุบัติเหตุ และการสร้างตัวตนปลอมถูกตีแผ่จนสังคมสั่นสะเทือน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาผู้บริหารถูกออกหมายจับแต่ก่อนเจ้าหน้าที่จะไปถึงบ้านพักเขากลับหายตัวไปเหลือ เพียงโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะทำงาน ในเครื่องมีคลิปวิดีโอสุดท้ายความยาวเพียง10 วินาทีภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดบนสะพานในคืนฝนตกเผยให้เห็นชายในชุดสูทยืนคุยกับใครบางคนที่อยู่นอกเฟรมก่อนชายชุดสูทจะหันหน้ามาทางกล้อง และในจังหวะนั้นแสงฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นชัดเจนว่าใบหน้าของเขา ไม่ใช่คนเดียวกับในข่าวสัมภาษณ์เมื่อเช้า เหมือนมีผู้บริหารมากกว่าหนึ่งคนเช่นกัน คดีจึงขยายผลไปสู่เครือข่ายลับที่สร้างตัวตนซ้อนกันเป็นชั้นๆ ใช้คนหน้าคล้ายศัลยกรรมปลอมเอกสาร และแม้กระทั่งปลอมความตายเพื่อควบคุมเงินมหาศาล โดยไม่มีใครตามรอยได้ ชายที่หายไปจากห้องขังถูกระบุในภายหลังว่า เป็นเพียงหนึ่งในตัวแทนเขาถูกฝึกให้เชื่อว่าตัวเองคือ ธนาจริงๆ จนจิตใจสับสนเมื่อความทรงจำปลอมปะทะกับความจริงเขา จึงเริ่มเห็นภาพหลอนได้ยินเสียงเรียกจากน้ำ เพราะลึกๆแล้วจิตใต้สำนึกของเขารู้ว่ามีใครบางคนตายแทนเขา ส่วนรอยเท้าเปียกน้ำในสถานีตำรวจภายหลังตรวจสอบพบว่า เป็นน้ำจากท่อแตกในช่วงไฟดับ แต่ความบังเอิญของเวลา 3:13 น.ยังคงเป็นคำถามที่ไม่มีคำอธิบายแน่ชัด หลายเดือนต่อมาเครือข่ายถูกทลายผู้บริหารบางคนถูกจับกุมบางคนหลบหนีออกนอกประเทศชื่อของมิ้นถูกยกย่องว่า เป็นผู้เปิดโปงขบวนการครั้งใหญ่แม้เธอ จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เห็นความจริงถูกเปิดเผย แม่ของมิ้นนำดอกไม้ไปวางริมแม่น้ำเจ้าพระยาในวันครบรอบ1 ปีเธอกระซิบเบาๆว่า หนูทำสำเร็จแล้วลูก กระแสน้ำยังคงไหลเอื่อยเหมือนทุกวันไม่มีใครรู้ว่าใต้ผิวน้ำลึกนั้นเคยซ่อนความลับมากมายเพียงใด แต่ในคืนหนึ่งหลังคดีถูกปิดอย่างเป็นทางการเจ้าหน้าที่เวรดึกคนหนึ่งรายงานว่า ได้รับสายโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่ปรากฏในระบบเมื่อรับสายปลายสายเงียบงันก่อนจะมีเสียงผู้หญิงพูดชัดถ้อยชัดคำว่ายังเหลืออีกคน สายตัดไปทันทีการตรวจสอบหมายเลขพบว่าเป็นหมายเลขเดียวกับโทรศัพท์ของมิ้นที่ถูกเก็บไว้เป็นของกลางในห้องหลักฐาน และไม่มีใครเบิกออกไป และเมื่อเจ้าหน้าที่รีบวิ่งไปตรวจห้องเก็บของกลางกล่องหลักฐานที่เก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นเปิดแง้มอยู่เล็กน้อยหน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้นเองบนหน้าจอปรากฏภาพถ่ายใหม่ล่าสุด เป็นภาพสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาในยามค่ำคืนและบนสะพานนั้นมีเงาคนยืนอยู่หนึ่งคน สวมชุดสูทกำลังมองลงมาที่ผิวน้ำเบื้องล่าง